ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็กราบสวัสดีกันเหมือนเดิมกันครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงแพ็คนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในวันจันทร์ทุกคนรวมไปถึงอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเลยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์และก็เพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งแพ็คนะครับก็มีแพ็คไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันเลยด้วยกันนะครับ ก็สำหรับแพ็ควันจันทร์ที่ผ่านมาทุกคนก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่ามีเพิ่มเข้ามาทั้งหมดสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับก็แพ็คแรกเป็นแพ็คของ Derby de El Clasico นะครับเป็นการรวมกันหรือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเรอัลมาดริดกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับซึ่งมีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยนะครับเปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็อีกหนึ่งแพ็คคือ Derby Day ของโรม่าทุกคนเป็นการผสมผสานระหว่าง ลาซิโอกับเอสโรม่าในวงก็มีมาทั้งหมดแปดคนเช่นกันนะครับก็เปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งสองแพ็คนี้ทุกคนหรือว่าทั้งสองแพ็คที่กล่าวไปนะครับก็จะหมดอายุไปในวันจันทร์นี้ทุกคนหรือว่า กำลังจะหมดอายุไปในวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับผมแล้วก็จะมีเข้ามาแทนที่ก็คือหนึ่งแพ็คด้วยกันนะครับ นั่นก็คือแพ็คของ Club Selection ของนาโปลีทุกคนนี่เลยนะครับ ก็มีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับเปิดได้ทั้งหมดสามครั้งเช่นกันในคนสำหรับ Club Selection ของนาโปลีที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับ ก็มีมาทั้งหมดแปดคนเลยด้วยกันนะทุกคนเป็นแพ็คของนาโปลีอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็น Club Selection ของนาโปลีก็คือเป็นฟีเจอร์ของนาโปลีทั้งแปดคนเลยด้วยกันนะครับ ก็มาดูในส่วนของรายละเอียดค่าพลังคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับที่สื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมานะคนว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ย้ำว่าเป็นในส่วนของค่าพลังคร่าวๆทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ ทุกคนอย่างโลบอตก้าทุกคนก็มาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับเวลตันอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเอ็ดทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามนะครับสำหรับนักเตะคนแรกของนาโปลีนะครับ ต่อมาคนที่สองคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี คนนั่นก็คือคิมมินแจนี่นะครับเวลตันอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้านะครับสำหรับคิมมินแจตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นั่นเองนะครับ คนต่อมาตำแหน่งแบ็กขวา อาร์ บี คนนั่นก็คือดีลอเรนโซนะครับเวลตันอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้านะครับสำหรับดีลอเรนโซตำแหน่งแบ็กขวาหรือว่า อาร์ บี นะครับ คนต่อมาเป็นกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ อีกหนึ่งคนทุกคนก็ เวลตันอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามนะครับเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าเลยนะครับสำหรับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ของนาโปลีนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นผู้รักษาประตูกันบ้างทุกคนมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper หรือ จี เค นะครับนั่นก็คือเมเรฟทุกคนมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับเวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม นะครับเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูของนาโปลีนะครับ คนต่อมาเป็นปีกขวาอีกหนึ่งคนทุกคนก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่นะผมเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับโลเรนโซนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปีกขวาของนาโปลีนะครับ ต่อมาเป็นปีกซ้ายกันบ้างคนอย่างควาคัสเตเลียนะครับก็มาตำแหน่งปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับเวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับปีกซ้ายตัวที่เด็ดของนาโปลีอย่างควาคัสเตเลียนะครับว่ามีใครอยากได้กันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคนสุดท้ายเป็นในส่วนของวิกตอร์โอซิมเฮนทุกคนหรือว่ากองหน้าตัวทีเด็ดอย่างปูนซีเมนต์นี่นะครับผมก็มีใครอยากได้กันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนเวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับวิกตอร์โอซิมเฮนนะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นแปดนักเตะของนาโปลีที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์เก้าโมงเช้าทุกคนก็มีรายชื่อตามที่ไล่เรียงไปเลยนะครับย้ำว่าที่กล่าวไปทั้งหมดเป็นเพียงแค่ค่าพลังคร่าวๆที่สื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมาเท่านั้นเองนะครับก็เมื่อเข้ามาในเกมจริงๆจะมาทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับแพ็คของ Club Selection นาโปลีนะครับมาดูต่อในส่วนของอีเวนต์การเปลี่ยนแปลงหรือว่าอีเวนต์ที่มีการแจกฟรีกันบ้างแล้วกันนะทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่หนึ่งอีเวนต์เท่านั้นนะครับก็มีการแจกฟรีน้อยมากๆก็คือมีการแจกฟรีแค่ หกหมื่น จี พี เท่านั้นนะครับสำหรับใครว่างๆก็รีบไปเล่นกันได้เลยนะครับเพราะวันจันทร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีเวนต์นี้แล้วนี่นะครับ แล้วก็จะมีการแจกฟรีเป็น หกหมื่น จี พี กันเหมือนเดิมคนก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพหน้าปกของสโมสรไหนนี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่หรือว่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์เก้าโมงเช้าก็คือมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแพ็คนักเตะด้วยกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับแล้วก็ใครที่สงสัยว่าภาพนี้ภาพเทนของอเล็กซานเดอร์โนคืออะไรทุกคนก็บอกเลยนะครับว่านี้ก็เป็นการแจกฟรีเช่นกันทุกคนแต่ว่าเป็นการแจกฟรีหรือว่าการร่วมแคมเปญร่วมกิจกรรมของ ฝั่งญี่ปุ่นนะทุกคนหรือว่ามีการ retweet แจกฟรีรางวัลกันในของ ทางฝั่งญี่ปุ่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับทางฝั่งไทยนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารการอัปเดตนะทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ